สวัสดีครับ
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 อันนี้คือดินแดนอะไรครับ
ดินแดนแห่ง
แดนจูราสสิกพาร์ค
ตัวแรกนะครับ เรามารีวิวกันตัวแรกชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อคุณบลัสตี้
โอ้
ส่วนตัวนี้เลยนะ
ในตัวที่สองสีเขียวนี่คุณอะไรครับเนี่ย
เคตตี้ ไม่ใช่ลัสตี้
แล้วตัวแรกชื่ออะไรครับ
เคสตี้
ผิดแล้วครับลูกคนนี้ก็เป็นผมสีทองเป็นผู้หญิงเหรอ
บัตเตอร์
โอ้สวัสดี
ตัวนี้ชื่อแรปเปอร์ครับ
อ๋อแรปเปอร์เหรอให้อ่านครับตัวพี่ใหญ่นกบินนี่อะไรเฮียริว
มันชื่อว่าซูเกอร์เล็ก
แล้วตัวแรกชื่ออะไรครับ อะไรตั้งชื่อแล้วลืมแล้ว
ชื่อ
โอ้ตัวนี้อะไรเนี่ยไม่มีคนหัวหน้าแก๊งเหรอโอ้
หัวหน้า
หน้าตาดุร้ายนะครับเฮียริวเฮียลงเล่อันนี้มอไซค์อะไรเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เขา คนขับมอเตอร์ไซค์เขาชื่อเคที
ลงหน่อยลงหน่อย
ชื่ออะไรครับ
กิจิ
เคที
โอ้นี่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยคุณด็อกเตอร์หน้าตาเหมือนคุณหมอเลยนะอุ้ยตัวนี้คอยาวเลย
ใช่ อันนี้ ชื่อว่าลักพิสกี้
โอ้อันนี้พี่สีน้ำเงิน จอนยาวเลยนะโอ้ส่วนตัวนี้อะไรเนี่ยปากมันนกเลย
ใช่
โอ้วันนี้จะไปไหนกันครับจะไปไหนกันครับ
ไปรบครับ
ออกรบแล้วครับ
นี่ฝั่งดีอันนี้ฝั่งร้าย
ไหนขอดูหน้า ฝั่งดีกันครับเป็นไงครับ
ไม่ใช่อันนี้ฝั่งดีอะ
อ๋อนี่ฝั่งอะไร
นี่ฝั่งดีอันนี้ฝั่งร้าย
อ๋อนี่นะครับ
นี่หัวหน้า
ลูกของร้ายมั้ง
นี่ หัว